อ่ะลองดูหน่อย เปิดเอา ใช้ไม่ได้นี่ว่ะ ถอดครับ ใช้โน้ต action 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 ขึ้นยังไงวะตรงนี้ อ๋อเห็นเป็นสักที <laughs> ติดค้างมายาวนาน อ่า ไปต่อไปต่อ กระโดดด้วยอืมอืม เชยโย เฮ้ย ฮะ อย่าครับอย่า ไม่เล่นฮะไม่เล่นของอย่างนี้ฮะ ของกากอย่าไปเล่น เฮ้ยโอ้ เยี่ยม เฮ้ยโอ้เยี่ยมไป อะไรอะกระโดดอย่าไปสนมันนะ คิดว่าโดดถึงไหมเอ่ย ดูกัน ไม่ถึงครับแล้วก็โดนหนีบอีกอือหือ เชี่ยเอ้ย ตกใจเลยเมื่อกี้ <laughs> ไม่กับดัก ฮะ เฮ้ย พอรู้หน่อย ผมพอรู้ละ เกมนี้ใช้สติปัญญาไปหน่อยหนึ่งนะ ต้องใช้ความคิดในการไป ถึงจะผ่านด่านได้รีบขึ้นรีบขึ้นนี่ อ่าเฮ้ยเออไม่ถึงอ่ะ ได้ไงวะ เฮ้ยไม่ไงวะ เฮ้ย โดนน้ำกับดักนะเว้ยกูซวยเลยอ่ะ เฮ้ย อ๋อกูพอรู้ละ พอเล่นเป็นหน่อย ไป เฮ้ย อือหือ เลือดสาดเลย โอ้แม่เจ้า ตับไตไส้พุงหมดเลย สัตว์ ครับ อ่าได้มาถึงนี้อ่า ให้เนื้อเน่าถูกหนีไป นี่ไงเรียบร้อย เฮ้ยอ่าพอได้ละ เย้บรรลุบรรลุ <laughs> เฮ้ยเกมนี้มันเล่นต่อได้ป่าวะเดี๋ยวดูหน่อยสิ โอ้ chapter setting ซูโอ้ไม่มีอะ แย่หน่อย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย กูกูโดนอะไรวะ อ๋อ เร็วเร็ว บึ้ม เยี่ยม กูจับได้ไหม กูจับได้ไหมเอาเรามาได้ อ่า ไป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  ชอบฮะเกมใช้ความคิด เกมแนวยิงผมก็ชอบ แต่สิ่งที่ผมไม่ชอบที่สุดคือเกมแนวสยองขวัญ แต่เอาอันนี้นี่ไม่เท่าไหร่อ่ะ จิบจิบ แต่ผมยังงงว่า มันบอกว่าหลอนโคตรโคตรนี่มันหมายความว่า คุณ ไม่รู้สิ ผมก็ยังงงเหมือนกันฮะมันหลอนตรงไหนวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรวะอู้อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะไปไป ไปไปไป อย่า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  เชี่ย พ่อมึงอะ สัตว์ limbo เจ้าต้องทำได้สิ limbo ไอ้ ไอ้เฮ้ยอย่าอย่า เฮ้ย เฮ้ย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 โถ่เอ้ย เฮ้ย ทำยังไงวะ ไปไปไป เฮ้ยอีกแล้ว อะไรวะ เออ กูงงว่ะ จริงนะเนี่ยกูงง ไปไปใกล้ๆกันไป อ่ะ ลาก ออกหรือเปล่า อย่างนี้เปล่าวะ เฮ้ย เอา เฮ้ย นี่เชือกนี้เปล่าวะ เป็นไปได้วะ แต่กูกระโดดไม่น่าถึกวะ อย่างนี้เปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยได้เว้ยเย้ ไปไปเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือ เอ้ย เอ้ยตรงนั้นน่าได้ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยยังยังก็ผิดอีก เฮ้ย อ๋อไม่ตายเหรออ่าดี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  เอียดเฟียวเอื้อ ไม่ตาย ขอบใจ โอ้ เลยเยอะเลยเยอะเฮ้ยยังยังไม่ได้ โอ้ยเอามาเอามามา เฮ้ย อืม เฮ้ย อืม เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้เชือกนั้นเราต้องไต่ก่อนหรือเปล่า เป็นไปได้ครับไม่ได้ครับ ไม่ตายด้วยเยี่ยมยอด เออมึงลืมอึดแล้ววะ ขอบใจวะ เอื้ออันนี้ก็ยังไม่ตายโอ้ดีดี ดี นี่กูบ่นไปไหนวะ เฮ้ย ไป เยี่ยมได้แล้ว yes ไปไป โหตรงนั้นเหรอ มึงคิดว่าจะได้วะ ลองดูเฮ้ย ได้เยี่ยมยอด จอดยอดจอดยอดโอ้สุดยอด โอ้ไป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 อืม ตรงนั้นมีเชือกกับตรงนั้นที่ อะไรวะ <laughs> อะไรวะ เฮ้ย อืมเฮ้ย อะไรอะ ตรงนั้นมีอะไรเปล่าวะ ไม่มี แต่ตรงนั้นนะ ก็ไม่มีอ้าว คือไปโง่ทำไมวะ เออ คือไปโง่ อ่า อ่า อ๋อเข้าใจแล้ว อ่า โอเค โถ่เอ้ย เย้ เอาไปอีกดิเอา ไปไปอีกนิดนึงพอเออ เฮ้ย ไปได้แล้วเย้โฮ ชามินาวินาเอเอไม่เกี่ยวเว้ย อ่ะไปอีกหน่อย นี่ อะไรวะ โอ้ เฮ้ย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  ใจเย็นก็ได้เพื่อน อืม ตรงนั้นเหรอ ผมว่า อ๋อไม่ใช่ ตรงนั้นก็ไม่ใช่ แล้ว เราจะต้องทำยังไง ให้นี่มันเลื่อยดิ เลื่อยลงมา แต่กูยังงงไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ย ไปสิ เอาสิ เฮียไม่เป็นว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งก่อนที่เราจะทบทวนเราต้องทบทวนไอ้นี่ก่อนอันดับแรก ทำยังไง ตรงนี้เหรอไม่ใช่ ดึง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  อืม โอ้ยปวดหัว ก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ปวดหัว